แป๊บหนึ่งนะครับหนูเจอแต่บัตรประถมบัตรอนุบาลอะตอนนี้
<laughs> โอเค พวกบัตรพวกนี้เก็บได้ที่ตู้แฟชั่นในเลเบลนะ โอเคแล้วโชว์บัตรแก๊งให้ดูทีนึง
คนเล็กไง
แป๊บหนึ่งนะครับพี่พีทมันมีแต่บัตรอนุบาลนะตอนนี้ เห็นไหมครับเห็นไหม
โอเค เห็นแล้วจ้ะ
สอนระวัง
ไอ้เหี้ยใครมันกดอีโมดตบค้างไว้วะ
นี่ไงให้พี่พีททำพีททำเรื่องเข้าแก๊งให้หน่อย
อืม ไอยูใช่ไหมครับ
ใช่ ผมจะไปข้างนอกก่อน
ไปไหนอะครับ จะไม่ได้ให้ตังค์หนูเลยพี่นามี
ให้ไปแล้วเมื่อวานหนูได้ไปเป็นล้านแล้วไอยู
5 เหรียญค่าสล็อต15 ครับ5
เป็นอาชญากรเด็ก
เหรียญ5 เหรียญ แล้วก็ค่าวิทยุอีก200,000
พี่นามีใจให้หน่อยสิครับ
อะไร
200,000อะ จากในวิทยุอะ
ไม่ต้องใช้กับเพื่อนไม่มีตังค์ไม่ต้องใช้กับเพื่อน
แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้สมาร์ แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้สมาร์ทโฟนกันแล้วทำไมยังเป็นวิทยุอยู่ล่ะครับ
หนู ป้ายูต้องใช้สมาธิเอาถ้าไม่มีวิทยุกับเพื่อนอ่ะเข้าใจไหม
ไม่ได้
เนาะหมามาเนาะ
เดี๋ยวสิอยู่ซึมเศร้าไม่เอา
อายุสวัสดีหมามาพี่หรือยัง
ถามจริง
ใช่
จริงจริงหนูเป็นหมามาน้องหมี
งั้นพี่น้ำหมีก็เป็นหลานลุงโนเนียสิ
ใช่
รู้หรือเปล่าว่าตระกูลนี้คนที่เด็กกว่าต้องเลี้ยงคนที่โตกว่า
เมื่อวานฆ่าคุณตา โอ้โหเลี้ยงหมามาทุกวัน
ลูกเลี้ยง
เรียกหนูว่าหมามาด้วยสีทางนั้นน่ะ คุณลูกหมี
เอ้า
คุณลูกน้าหมี อยากโดนเลี้ยงอ่ะ
เมื่อวานฆ่าคุณตาไปหลายรอบเลย
ยูมานี่มา
อยากโดนเลี้ยงอ่ะพี่ตาก้อนไหนเรียกอายุหมามาซีเร็วได้เป็นหลานพาโบเลยนะครับ พี่ตาก้อน
ออกบัตรประชาชนให้พี่หน่อย
<laughs> ทำไมไม่มีใครอยากเป็นหรอหลานอุนตาพาโบอ่ะ
ถอดแว่นด้วยนะ
แป๊บหนึ่งนะครับหนูเจอแต่บัตรประถมบัตรอนุบาลอะตอนนี้
<laughs> โอเค พวกบัตรพวกนี้เก็บได้ที่ตู้แฟชั่นในเลเบลนะ ถอดแว่นด้วยจ้าโอเค
15ครับ
ยูเบอร์โทรเบอร์เราเบอร์อะไรนะ
เบอร์โทร94442ครับ เสร็จยังหนูใส่แว่นได้ยัง
ได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้ะ
94442ครับพี่พีท ถ่ายแล้วบอ ไปไหนแล้วพี่ดากอนอ่ะ พี่ดากอนเร็วๆไม่อยากเป็นหลานอุลตราพาโบหรอครับพี่ดากอน เรียกหนูมามาสิ
ตายแล้ว
แต่ไม่ลูกไม่เลี้ยงนะเอาตรง
เฮ้ยลุงหลีก็เรียกอายุเลย
ใช่
ลูกไม่เลี้ยงนะ อันนี้ลูกไม่เลี้ยงนะคนลูกก็ลูกเลี้ยงอะไรแต่คนนี้ลูกไม่เลี้ยงคนนี้
มาอยู่นู่นใช่
ใช่คุณลูกน้าหมีเร็วๆเรียกมามาอายุ
คุณลูก
เดี๋ยวบอกพี่พีทกันพี่พีท
ขอค้นตัวหน่อย
ในเรียก มามาอายุสิ เป็นหลานอุลตราพาโบเลยนะ พี่อาร์ตี้ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวบอกพี่อาร์ตี้เรียกมา
ยังไม่มาเลยยังไม่มาเลย
ดูแลดีๆนะ
ของที่ให้จะมีบัตรเซวัต1ใบนะวิทยุ1เครื่องเวปอนคอย1อันแล้วก็แท็กแก๊งนะครับ โอเคแล้วโชว์บัตรแก๊งให้ดูทีนึง
คนเล็กไง
แป๊บนึงนะคะพี่พีทมันมีแต่บัตรอนุบาลนะตอนนี้
โอเค เห็นแล้วจ้ะ ลงทะเบียนอาวุธด้วยเลยไหม
ต้องลงเหรอครับ
ลงครับเพราะว่าเผื่ออาวุธหาย จริงๆควรจะลงทุกอย่างที่มีครับเผื่อหายจะได้มันจะมีการชดเชยจากสภาอีกบางส่วนจากสภาด้วยนะ
ลงก็ได้ครับลงเลย
โอเคงั้นขอบัตรประชาชนแล้วเดี๋ยวควักให้พี่ดูทีละชิ้นเลย
พี่เปิดแล้วใช่ไหมครับ
แต่ว่าชิ้นที่ไม่ได้พกมานะครับทำไง
เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตทีหลังได้ครับ
โอเค
อีพีพร้อมเปิดเซวัตแล้วเนาะ
ใต้สะพานเดี๋ยวเราเอาไม้ไปรับเราเอาไม้ไปรับนะ
แต่ว่า
เดี๋ยวระวังนะระวัง
ใต้สะพาน เห็นแล้ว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 เห็นคนละเห็นคนละ
นี่ไงมาละเข้าละเข้าละไม่ต้องขึ้นเนินนะคะไม่ต้องขึ้นเนิน
เราเขาล่าง
เราเขาลงมาเล่นข้างล่าง
เอชาวติ้งกันทุกคนนะ
ไปไหนคนนึงในโมอ่ะ
ชาวติ้งนะ
ใครแคสอ่ะ
เขาลงมาเอง
ตอนแรกมันมี15ไม่ใช่หรอ
มีคนแคสอีกแล้ว
คนแคสข้างนอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
เฮ้ยโทษที
ไม่เป็นไร
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
มา
เซวัตเล่น
อย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนิน
ลงมาเล่นข้างล่าง
อย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนิน
วนๆอยู่ตรงนี้ไว้
ให้เขาลงมาให้เขาลงมา ระวังปืนนะระวังปืน
ลองปืนเขาปล่อยเขาเล่นเลยเราอยู่กันเพื่อนเขา
ดันมาเล่น
ดันมาเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ดันมา
พี่โดนยิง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 
ดันไปทำมาหน่อยดันมาหน่อยดันมาหน่อย
ระวังระวังเขาเพื่อนที่โดนยิงไว้นะ
หมูซ้ำกู หมูบัง
โดนยิงมันไม่ได้ตายนะ
ตายนะพี่ตายนะ
ล้มล้มพ่อล้มโดนยิงโดนยิง
ตาย
พี่ตายพี่ตาย
เอาปืนไปเอาปืนเขาไปเอาปืนเขา
ยิงยิงพี่ยิงผมยิงผม
ซอสไปให้ถึงซอสไปให้
พี่รักพี่รักพี่รักไม้ไปพี่
ซอโดนยิงซอโดนยิง
เป็นอาวุธเป็นอาวุธ
ใช้มีดใครมีมีดใช้มีดเบิร์ดหน่อยใช้มีดเบิร์ดหน่อย
เขาเหลือไม่กี่คนชุบเพื่อนหน่อยชุบ
เพื่อนเขาชุบเพื่อน
ใช่ใครมีมีดมีดมาเล่นเจวอน
นี่พี่เล่นกับหนูพี่
ติ๋มยืนให้หน่อยได้ไหมครับ
แบมเล่นกันนี่เลยก็ได้
มีดเล่นมีดเล่นไหมออก
หนูตายหนูตาย เอ้ยมันออกนอกวง คนนึง
เขาอยู่หน้าวงคนนึงนะไอ้ข้างๆวง
ระวังเนินระวังเนิน
มีเล่นเลยมีเล่นเลยไม้ออกมีเล่นไม้ออกไม้ออก ใครจะไปงัดร้านออกไปได้เลยนะครับอาจจะไม่มีใครมาเพิ่มแล้ว
มีคนอยู่นะคะเขายังไม่หมดนะครับเขาอยู่
เขายังอยู่เหรอโอเลเขาอยู่
มาเขามาเขามาเขามา
ให้เขาลงให้เขาลง
เฮ้ยแดดทำอะไรแดดทำอะไร
เล่นให้มีเล่นให้มีเล่น
มาซ้ำกับหนูหน่อยพี่ ยังเอ้ยตายแล้วโอเค
เขายังอยู่ข้างนอกอยู่นะ
นี่ไงมีคนนึงมานี่มานี่มานี่มีดพอมีดพอไม่ต้องไม้
นะคนนึงนั่นน่ะ
โทษพี่เล่นไม่กี่คนพอ
ตัดผิงนะมาตัดผิงนะ
ใครจะเล่นพูดเลย
เฮ้ยทำไมนมเห็นทุกคนนิ่งอ่ะ
ไปไหน
หมูชุบแล้วหมูชุบก่อน
มาอีกนะครับเข้ามา
อีกมาอีกคนนึงเขามาอีกคนนึงไปโคมตรงนั้นหน่อยไปกันไว้หน่อย
ต้องไปชุบนะ
เล่นมาเล่นเนินเห็นปะ สอนระวัง
ไอ้เหี้ยใครมันกดยีโมดตบค้างไว้วะ
วีมา
นะครับข้างนอกเขามีมา
เขายังไม่หมด
วิ่งเข้ามาเขาวิ่งเข้ามาแล้ว
ส่งไปนะเพื่อเขาไปเล่นให้จบเลยเล่นให้จบเลยค่อยไป
โอเค
ไม่เล่นสองคนเลยแต่เล่นเยอะ
ไม่เล่นเลย
อย่าลุมเยอะนะเดี๋ยวมันจะแทงเพื่อนเอง
แอชูไปกลับไปเข้าไปในไฟได้หรือเปล่า แค่นอกไฟใช่ไหม
ครับ
ที่มันหลุดออกไปหมดเลยยังไง
แคทนอกไฟเข้ามาได้แต่ถ้าแคทก็มันก็เข้ามาได้ครับถ้าเรายังไม่ได้ออกนอกวง
ประตูเคสประตูแคสในวงเลย
ในวงตอนนี้อยู่ในวงหรือเปล่า
อยู่ในวงได้แล้วจะได้แล้ว
ถ้าอยู่ในวงก็เล่นได้อยู่ค่ะ
โอเค
ให้หมอก็ได้ครับให้หมอก็ได้ครับรวมไปให้หมอ ครับ
อันนี้มีคนไปเล่นไหม
ถูกไหมครับ
รวมไปให้หมอเลยก็ได้ครับ
ให้หมอชบเลย
ให้หมอเลยค่ะให้หมอเลยครับเขาบอกเอาให้หมอ